ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็มีคลิปที่อยากจะเล่าแล้วกันเนาะ เมื่อวานก็เข้าไปดูในเว็บของเหมือนประกาศงานหางานเชฟอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็ เขาก็ดูว่าหนึ่งประกาศงานเสร็จแล้วก็ให้เข้าไปดูเว็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เข้าไปดูเว็บของเขา แต่ว่าคิดว่าตัวเนี้ยจุดสังเกตน่าจะเป็นมิจ มิจมาจากคำว่ามิจฉาชีพนะ หนึ่งคือจุดสังเกตของเขา คือ การที่คือจริงๆอ่ะการทำหน้าเว็บหน้าเพจหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้ยากมากเหมือนหน้า Facebook อะนึกออกใช่ไหม แล้วก็การทำเป็นแบบเปิดบัญชีนิติบุคคลก็ไม่ได้ยากมาก แต่ว่าถ้ากฎหมายของจัดหางานเลย มันจะมีคำว่าจัดหางานอยู่ข้างบนเป็นกฎหมายของนิติบุคคลในการเปิดบัญชี ถ้าบริษัททั่วไปเขาจะไม่มีคำว่าจัดหางาน เพราะว่าจัดหางานจริงๆ มันต้องวางเงินกับกรมการจัดหางาน 5 ล้าน จุดสังเกตหนึ่งของเว็บนี้นะที่คิดว่าน่าจะเป็นมิจ คือ ไอแบบโลโก้ว่าcertificate by ไอเนี่ยคล้ายๆกับว่ารับรองโดยกรมการจัดหางาน แต่ไม่มีเลขที่ แค่ไม่มีเลขที่ก็เอาไป run ไปเช็คไม่ได้ละ สองบริษัทบ้าอะไรมีแต่เบอร์โทรศัพท์มือถือ ซึ่ง มันผิดปกตินึกออกใช่ไหมเดี๋ยวเอาตัวอย่างขึ้นให้ดูแล้วกัน ก็อยากเล่าแล้วกัน แล้วอยากเป็นจุดสังเกตนิดนึงเวลาทำเพราะว่าจริงๆ เวลาคนทำงานอะไรพวกนี้มันเขาเรียกว่า digital footprint เนาะมันจะอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วว่าจะดีหรือว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำว่า digital footprint ก็คือร่องรอยทางดิจิตอลนะคะ ก็เช็คกันดีๆเนาะคือจริงๆอ่ะส่วนของคนดีก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าโจรก็เยอะกว่านะคะ แล้วโจรเดี๋ยวนี้มาก็มาในรูปแบบมิดแบบเป็น company profile เลย ใช้ภาษาอังกฤษภาษาไทย เพราะเดี๋ยวนี้ทำหน้าเว็บไซต์ก็ไม่ได้ยากพูดอย่างนี้ดีกว่า จากคนที่ทำงานเว็บไซต์อยู่เนาะ อยากเล่าแล้วกัน ก็เดี๋ยวทางรัฐบาลก็ เดี๋ยวก็คือถ้าอย่างจัดหางานมันก็จะมีกฎหมายคุมว่าเป็นจัดหางานเนาะนึกออกเนาะ เวลาเปิดบัญชีธนาคารมันก็จะเป็นจัดหางานตืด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 อันนี้คือบัญชีนิติบุคคลเนาะ แต่ถ้าเกิดบัญชีนิติบุคคลปกติ มันก็จะเป็นบัญชี ชื่อบริษัทไปเลยนะคะ มันจะมีอะไรหลอกล่อกันเยอะแยะมากมายเนาะคือเดี๋ยวนี้โจรมันเยอะเนาะ คือสิ่งที่เราทำได้ก็คือความตระหนักรู้มากกว่านะคะ ก็คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วกันเนาะอยากจะให้เห็นคลิปก่อนที่ตัดสินใจลงมาทำอะไรนะคะ เพราะว่า ถ้าเงินโอนไปแล้วบางทีชีวิตมันจะยากเนาะ <laughs> หรือถ้าเจออะไรแม่งๆก็ส่งมาให้ดูก็ได้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ